และนอกจากนี้ยังมีรอยจารึกภาษาอาหรับที่แสดงว่าพระเยซูได้นอนที่นี่อยู่ด้วย โอ้ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak และวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการ top 10 กับ DJ F ครับ รายการ top 10 ที่เราสลับกับ F ท่องโลกนี่ใช้คำว่าพีคทุกสัปดาห์เลยนะคุณผู้ชมคือตอนนี้รายการเราเยอะมากเว้ยสัปดาห์หนึ่งอะเราโพสต์แค่ประมาณสัก 3-4 คลิปเนี่ยแล้วแบบรายการเรามันเกิน 4 รายการเข้าไปแล้วมัน 5-6 รายการเข้าไปแล้วอะมันก็แบบโอ้โหต้องสลับกันลงแล้วคุณผู้ชมมันไม่ทันจริงๆนะฮะแต่ก็จะพยายามลงให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะคุณผู้ชมและสำหรับ top 10 ในสัปดาห์นี้นะต้องขอบอกเลยว่าเป็นหนึ่งหัวข้อที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเพราะหัวข้อนี้เนี่ยเป็นหัวข้อที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าโลกเรานั้นมีการค้นพบทางโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่มามากกว่า 10 อย่างแล้วซึ่งหัวข้อในวันนี้นะครับตามชื่อเลยนั่นก็คือ 10 การค้นพบทางโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูพร้อมๆกันกับตัวผมและคุณผู้ชมเลยว่ามันมีอะไรกันบ้างงั้นก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปกันนะฮะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่ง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 ให้ผมด้วยนะครับผมช่วยกันหน่อยแล้วกันเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันเลยครับผม เกริ่นกันหน่อยดีกว่านะคุณผู้ชมเขาบอกว่าบนโลกนี้นะมีสถานที่โบราณและโบราณวัตถุเนี่ยที่เป็นหลักฐานทางวัฒนธรรมอารยธรรมเก่าแก่อยู่เยอะแยะมากมายซึ่งมีความลับให้ค้นพบกันอย่างไม่มีวันสิ้นสุดนักโบราณคดีและนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเองคงมุ่งหน้าหาความจริงกันต่อไปและนี่คือ10การค้นหาทางโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแต่พร้อมมาแล้วก็ไปดูกันเลยฮะอันดับที่1ฮะหลุมศพหรือห้องลับที่ซ่อนอยู่ใต้มหาพีระมิดครับข้อมูลนะเขาได้บอกไว้ว่าระหว่างโครงการสำรวจพีระมิดคูฟูหรือมหาพีระมิดกีซ่าทีมงานวิจัยและนักวิทยาศาสตร์หลายคนนะได้ค้นพบสัญญาณบางอย่างที่อยู่ชั้นล่างสุดของพีระมิดคือมีการแปรปรวนของอากาศและมีลมพัดอยู่ภายในกำแพงซึ่งเป็นสัญญาณว่าอาจจะมีห้องลับอยู่หรือหลุมศพหรือทางเดินซ่อนอยู่ด้านในอีกนั่นเองฮะผมอยากรู้เขามีข้อมูลมาค่อนข้างสั้นพอสมควรห้องลับมหาพีระมิดกีซ่าเดี๋ยวดูดิพบ2อุโมงค์ลับ2แห่งในมหาพีระมิดกีซ่าเหมือนมันจะมีว่ะคุณผู้ชมเอ้ยเราต้องหาเพิ่มนี่ไงโครงสร้างสแกนพีระมิดพบว่ามีความผิดปกติ2จุดในมหาพีระมิดกีซ่าซึ่งอาจจะเป็นห้องลับที่ไม่เคยค้นพบมาก่อนฮะอันนี้คือข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมหามานะในช่วงต้นปีที่ผ่านมา M2F เคยเสนอข่าวเกี่ยวกับโครงการการตรวจสอบพีระมิดกีซ่าแห่งประเทศอียิปต์โดยใช้เทคโนโลยีสแกนด้วยระบบตรวจจับความร้อนหรืออินฟราเรด thermography ภายใต้ชื่อโครงการสแกนพีระมิดซึ่งครั้งล่าสุดนี้โครงการได้มีผลคืบหน้าแล้วหลังจากตรวจพบความผิดปกติถึง2จุดด้วยกันซึ่งความผิดปกติดังกล่าวนี้อาจจะเป็นห้องลับที่ไม่เคยค้นพบมาก่อนเขาว่ากันว่าในโครงการสแกนพีระมิดครั้งนี้ยืนยันว่าพบช่องว่างซ่อนตัวอยู่ในทิศเหนือของพีระมิดซึ่งอาจเป็นอุโมงค์ที่นำไปสู่ด้านลึกของในพีระมิดที่มีอายุยาวนานกว่า 4,500 ปี ส่วนลักษณะรวมถึงขนาดและที่ตั้งแน่ชัดแล้วว่ามีอยู่จริงๆและช่องว่างนี้กำลังอยู่ในช่วงการตรวจสอบแต่คาดว่าน่าจะทราบก่อนเดือนตุลานี้อย่างแน่นอนเฮ้ยน่าสนใจนะอันนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าเราจะได้เจออะไรอีกมากมายหรือเปล่าอย่างที่บอกไปนะบนโลกเรามีอะไรหลายๆอย่างที่ยังแบบยังไม่รู้อีกเยอะบางอย่างที่เรารู้ว่าเราไขปริศนาได้แล้วอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคำตอบหรือคำยืนยันก็เป็นได้ฮะอันต่อมาเลยฮะอันที่2ฮะบ้านที่แท้จริงของพระเยซูฮะนักโบราณคดีเมืองนาซาเรตประเทศอิสราเอลได้ค้นพบสถานที่ที่เก่าแก่ตั้งแต่สมัยศตวรรษที่1ซึ่งมีแนวโน้มว่าน่าจะเป็นบ้านของแมรี่และโจเซฟผู้ที่เชื่อว่าเลี้ยงพระเยซูขึ้นมาจากบ้านหลังนี้นั่นเองไหนขอดูหน่อยมีอะไรเพิ่มเติมไหมข้อมูลในเว็บนี้ค่อนข้างสั้นนะคุณผู้ชมนี่ไงคุณผู้ชมนักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยชื่อดังเบรดดิ้งประเทศอังกฤษนายเคนดาร์กได้ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับหลักฐานทางโบราณคดีเกี่ยวกับศาสนาคริสต์คัมภีร์ไบเบิลว่าบ้านหลังนี้อาจจะเป็นบ้านที่พระเยซูเคยอยู่และใช้ชีวิตตั้งแต่เด็กในนาซาเรตที่ประเทศอิสราเอลบ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นจากทางลาดเขาตั้งแต่ก่อนคริสตกาลที่1นักวิจัยค้นพบว่าระหว่างยุคจักรพรรดิไบแซนไทน์ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณแถบนี้เชื่อว่าละแวกนี้น่าจะเป็นบ้านของพระเยซูและนอกจากนี้ยังมีรอยจารึกภาษาอาหรับที่แสดงว่าพระเยซูได้นอนที่นี่อยู่ด้วยโอ้ มีภาพเพิ่มเติมไหมผมอยากเห็นภาพเพิ่มเติมจังอ๋อนี่ไงคุณผู้ชมโอ้ ถ้ามีตังค์ผมอยากไปมากเอาจริงอ่ะโอเคคุณผู้ชมอันนี้ก็น่าจะเป็นการคาดเดานะฮะนี่น่าจะเป็นการคาดเดาก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าก็ต้องรอการพิสูจน์กันต่อไปนะฮะต่อมาครับอันดับที่3ครับโบราณสถานลึกลับใต้ดินที่เกี่ยวกับ Stonehenge เฮ้ย Stonehenge มีพื้นที่ใต้ดินด้วยเหรอจากการสแกนพื้นที่บริเวณโดยรอบของ Stonehenge ด้วยเรดาร์มีการค้นพบสิ่งก่อสร้างคล้ายรูปตัวซีขนาดใหญ่ซ่อนอยู่ใต้ดินห่างออกจาก Stonehenge ออกไปราวประมาณ2ไมล์นักโบราณคดีเชื่อว่านี่จะเป็นแหล่งอารยธรรมเก่าของบรรพบุรุษที่เกี่ยวข้องกับแท่นหินอันเลื่องชื่อนี้นั่นเองสโตนเฮนจ์ชั้นใต้ดินเหรอสโตนเฮนจ์ ใต้ดินไหนดูที่มีบ้างมีข่าวอะไรไหมนี่เป็นล้อมรอบเป็นตัวซีนี่ไงคุณผู้ชมโอ้มีหลายอันเลยเนี่ยดูตามเมาส์ผมดิอ๋อไหนดูข้อมูลหน่อยมีการค้นพบสถานที่ประหลาดจากเครื่องสแกนเทคโนโลยีชั้นสูงพบว่าลึกลงไปในใต้ผืนดินบริเวณล้อมรอบสโตนเฮนจ์นั้นมีอนุสรณ์สถานกระจายตัวอยู่เป็นวงกว้างฮะเขาบอกว่ากลุ่มแท่นหินประหลาดซึ่งวางตัวเป็นวงกลมบนที่ราบซอลบรีทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศอังกฤษคือหนึ่งในสถานที่โบราณสถานที่มีความโดดเด่นที่สุดของยุโรปและที่เราเชื่อฝังใจกันมานานแล้วว่าแท่งหินเหล่านี้มีเท่าที่เราเห็นเพียงตาเปล่าเท่านั้นอย่างไรก็ตามเมื่อใช้เครื่องสแกนความคมชัดสูงตรวจสอบพื้นที่ขนาด 12 ตารางกิโลเมตรโดยรอบสโตนเฮนจ์นั้นก็พบว่าลึกลงไปใต้ดินกว่า 3 กิโลเมตรยังมีวิหารในรูปแบบนี้อีก 17 แห่งล้อมรอบอยู่ฮะ และเขาบอกอีกว่าสถานที่แห่งนี้น่าจะเป็นการประกอบพิธีกรรมศาสนา ซึ่งรวมถึงพิธีศพที่มีการเลาะเนื้อหนังคนตัดแขนของผู้เสียชีวิตอีกด้วยฮะหุยแสดงว่ามันต้องมีอะไรลึกซึ้งอย่างแน่เลยอ่ะเอ้ยผมชอบอ่ะผมชอบโอเค ถือว่าประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาต่อแล้วกันนะคุณผู้ชม ต่อมาฮะอันดับที่ 4 รวมทั้งเรื่องราวก่อนที่เขาจะเป็นสโตนเฮนจ์ครับทางตอนเหนือของดอริงตันวอลเยื้อไปทางตะวันออกของสโตนเฮนจ์มีการค้นพบหลักฐานที่อยู่ของชุมชนที่เชื่อกันว่าเป็นผู้สร้างสโตนเฮนจ์อยู่บ้านของพวกเขาเหล่านั้นสร้างด้วยไม้และมีการค้นพบโครงกระดูกรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่นธนูอีกด้วย โอ้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะดูริงตันวอลคืออะไรเอ่ยอ๋อ โอเค ก็มีความใกล้เคียงกับ Stonehenge เหมือนกันนะ เฮ้ย เอาจริงก็คล้ายๆ Stonehenge เหมือนกันนะ เรียงกันแบบมีนัยยะอะไรหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ข้อมูลค่อนข้างมีน้อยนะฮะ ไม่ได้บ่งบอกอะไรมากมาย แต่ก็แปลกนะ ก็แปลกแปลกเหมือนกันนะ ก็นะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะคุณผู้ชม ต่อมาฮะ มนุษย์โบราณในอเมริกาฮะ ทีมแพทย์ได้ตรวจสอบ DNA ของร่างกายเด็กทารก2คนที่ถูกฝังอยู่ในแม่น้ำอัพวอร์ดซันในรัฐอลาสกาซึ่งมีอายุประมาณ 11,500 ปีพบว่าพวกเขาเนี่ยเป็นชนพื้นเมืองอเมริกันอย่างแท้จริง และยังมีหลักฐานยืนยันอีกว่ามนุษย์อาศัยอยู่ในพื้นที่แถบนี้มานานกว่า 10,000 ปีแล้วด้วยโอ้ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะที่แบบเราถกเถียงกันนะว่าพื้นที่นี้ใครมาก่อนมาหลังหรือแบบใครเป็นเชื้อชาติที่อยู่บริเวณนี้มาก่อนอันนี้ก็ต้องไปหาข้อมูลกันอีกทีผมก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในพื้นที่หลักๆขนาดนั้นนะและยิ่งเป็นอเมริกานี่คือประวัติศาสตร์หนาแน่นมากแล้วแต่ละที่ก็มีแบบไม่ต่ำกว่า10ประวัติศาสตร์ซึ่งมันถกเถียงกันนานมากกว่าจะได้ข้อสรุปแบบคุณผู้ชมและตอนนี้มันก็มีหลักฐานอะไรใหม่ๆด้วยก็รอดูในอนาคตละกันนะครับผมว่าจะสรุปออกมาเป็นยังไงนะฮะต่อมาอันดับที่6ครับเครื่องมือหินเก่าแก่ 10,000 ปีในรัฐวอชิงตันฮะค้นคว้าวิจัยได้พบเครื่องมือหินเก่าแก่นับหมื่นปีในรัฐวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกาขณะที่กำลังทำการสำรวจพื้นที่ท้องถิ่นของปลาแซลมอนฮะปลาแซลมอน <laughs> ซึ่งเชื่อว่าพวกเขาใช้อุปกรณ์เหล่านี้ทานเนื้อสัตว์อย่างกระทิงกวางหมีแกะรวมถึงแซลมอนด้วยนี่คุณผู้ชมรู้ไหมว่าข้อมูลอย่างเงี้ยสามารถยืนยันอะไรได้หลายอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งพื้นที่แห่งนี้เคยมีคนมาก่อนและตรวจสอบถ้าเกิดพบเจอโครงกระดูกก็สามารถตรวจสอบเพิ่มเติมได้ว่าเฮ้ยเป็นคนจากเชื้อชาติไหนอะไรยังไงคือประวัติศาสตร์อ่ะมันลึกซึ้งมากคุณผู้ชมผมเลยบอกว่าถ้าศึกษากันจริงๆอ่ะชั่วชีวิตก็ไม่พอฮะเพราะว่ามันมีอะไรมาใหม่ๆเยอะมากนะครับผมโอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อันต่อมาฮะอันดับที่7ครับลักษณะเก่าแก่ที่มองเห็นได้จากอวกาศครับ Step Geometry คือสัญลักษณ์ที่เก่าแก่ที่สุดราวประมาณ 8,000 ปีที่แล้วที่มีขนาดกว้างใหญ่ไพศาลเกิดจากวงกลมอันใหญ่ที่ถูกสร้างมาเรียงร้อยต่อกันเป็นสี่เหลี่ยมขนาดยักษ์ซึ่งวงกลมแต่ละวงมีขนาดเท่ากับสนามฟุตบอลเลยซึ่งขนาดที่ใหญ่ขนาดนี้สามารถมองเห็นได้จากทางอวกาศเหนือท้องฟ้าประเทศคาซัคสถานเท่านั้นฮะทางอวกาศเหนือคือทางเหนือเหรอหรือว่าเลยอากาศขึ้นไปที่ไม่มีอากาศแต่ไม่ใช่นอกโลกเราก็ไม่เข้าใจแต่พื้นที่โลกจะเห็นไหมถ้าเขาบอกว่าแบบมันใหญ่มากอะไรเงี้ยหนึ่งวงกลมสนามบอลก็ โหนี่ก็รัฐเล็กๆเลยนะคุณผู้ชมอ่ะอันดับที่8ครับนครปอมเปอีฮะโอ้โหนี่ผมรู้จักครับผมดูสารคดีอยู่เขาบอกว่าปอมเปอีนะคือเมืองโบราณที่ก่อตั้งขึ้นในคริสตศักราชปี 79 แต่ถูกทำลายและจมหายไปในกองขี้เถ้าถึง 20 ฟุตเลยหลังจากมีการปะทุครั้งใหญ่ของภูเขาไฟวิสูเวียสขึ้นนครปอมเปอีนั้นจึงถูกซ่อนอยู่ชั้นใต้ดินใต้พิภพมานานกว่า 1,500 ปีก่อนจะถูกค้นพบในปี 1599 และหลังจากนั้นนักวิศวกรชาวสเปนก็ทำการขุดอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลานานอย่างเป็นทางการตั้งแต่ในปี 1748 ฮะถ้าใครดูสารคดีปอมเปอีจะรู้ว่าเป็นหนึ่งเมืองที่ใช้คำว่าซวยมากๆคุณผู้ชมแต่ปอมเปอีเนี่ยตามหลักฐานที่ยืนยันนะปัจจุบันนะเป็นเมืองที่โดนภูเขาไฟระเบิดแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะเจอเหตุการณ์เยอะแยะมากมายใช้คำว่าเหมือนยุคที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์เล็กๆเลยก็ว่าได้ถ้าพูดถึงปอมเปอีผมต้องเปิดคลิปนี้คุณผู้ชมดูปอมเปอีนี่ดูปอมเปอีนี่ A Day of Pompeii ฮะคุณผู้ชมอันนี้นะฮะมันจะเป็นคลิปวิดีโอการไล่เลียงนะครับผมว่าตั้งแต่แบบก่อนเกิดระเบิดของปอมเปอีเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะอันนี้ผมกอคูณ2ให้ดูพอไปเรื่อยๆครับนี่อันนี้เมื่อกี้8 AM 8โมงเช้านะฮะแล้วก็เลื่อนมาที่บ่ายหนึ่งห่างกันประมาณ6ชั่วโมงได้ประมาณ5ชั่วโมง จู่ๆภูเขาไฟก็มีควันขึ้นมาอย่างนี้ฮะซึ่งมันก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีแล้วนะคุณผู้ชม นี่ฮะแล้วก็มีแผ่นดินไหวครับ ของตกกระเบื้องตกหมดเลยฮะแล้วก็ 3 PM ครับหลังจากนั้นเพียงแค่2ชั่วโมงเท่านั้นเกิดอะไรขึ้นครับภูเขาไฟระเบิดฮะขี้เถ้าเขม่าภูเขาไฟกระจัดกระจายไปทั่วหมู่บ้านปอมเปอีฮะโอ้โหน่ากลัวมากแล้วเกิดแผ่นดินไหวด้วยแล้วก็ผ่านมาอีก2ชั่วโมงครับ5โมงเย็นฮะเกิดอะไรขึ้นครับ เรียบร้อยฮะทุกๆอย่างแบบ เละหมดเลยโดนสะเก็ดไฟฟ้าผ่าท้องฟ้าเต็มไปด้วยควันเขม่าจากภูเขาไฟ โอ้โหน่ากลัวมากแล้วก็ประมาณ2ทุ่มครับโอ้โหสภาพ เละไม่มีชิ้นดีเลยฮะนี่คือสภาพที่แบบล่มสลายแล้วนะแต่ความน่ากลัวและความโหดร้ายมันยังไม่จบอยู่เพียงเท่านั้นไงเขาบอกว่าประมาณสักตีหนึ่งนะครับใช่ไหม1 AM ป่ะ1 AM ยังไม่จบครับคุณผู้ชมการระเบิดของภูเขาไฟอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไปที่6 AM 6โมงเช้าครับเรียบร้อยฮะหายไปเลยจมอยู่แบบใต้พื้นดินเลยฮะขมงเขม่าทับหมดเลยนี่ฮะเกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้นะเหมือนจะแผ่นดินไหวหรือว่าเศษเขม่าหล่นลงมาหรือเกิดระเบิดชั้นใต้ดินน่ากลัวมากโอ้โห ไม่อยากนึกเลยถ้าเกิดขึ้นในยุคสมัยเราจะเป็นยังไงวะเนี่ยน่ากลัวน่ากลัวสัตว์อ่ะอุ้ย เรียบร้อยครับกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างและนี่ฮะก็คือตอนที่ภูเขาไฟเย็นตัวลงเรียบร้อยและนี่ฮะก็คือจุดจบของปอมเปอีนะที่ภูเขาไฟระเบิดถือว่าเป็นความโชคร้ายของมนุษย์ในยุคนั้นนะครับผมอันต่อมาฮะสุสานฟาโรห์ทูตอังคามุนครับอังอามุนโอเคขอโทษนะทูตอังอามุนนะคือฟาโรห์แห่งอียิปต์ผู้ขึ้นครองราชย์ตั้งแต่มีพระชนมายุเพียงแค่9พรรษาเท่านั้นทรงเป็นกษัตริย์ผู้เปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างมากในยุคนั้นและสวรรคตในพระชนมายุเพียงแค่19พรรษาโดยที่ไม่มีใครทราบสาเหตุการสิ้นพระชนม์เลยด้วยสุสานนี้มีการค้นพบว่ามีความเก่าแก่มากกว่า 3,000 ปีและถูกค้นพบโดยโฮวาร์ดคาร์เตอร์ครับสุสานฟาโรห์อังอามุนโอ้ สวยงามมากสวยงามมากไม่รู้สิมันก็มีความคล้ายๆกันอยู่นะมันของตุตันคาเมนป่าวะไม่รู้อ่ะโอเคอันต่อมาฮะอันสุดท้ายครับผมโอ้โหอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้แล้วฮะการค้นพบแบบที่โลกต้องจารึกครับนั่นก็คือสุสานจักรพรรดิฉินที่1ฮะเขาบอกว่าฮวงซุยของจักรพรรดิจีนฉินซื่อหวงแห่งราชวงศ์ฉิน 2010 ถึง 2009 ปีก่อนคริสตกาลภายในเต็มไปด้วยรูปปั้นทหารม้าข้ารับใช้ขนาดเท่าคนจริงกว่า 6,000 รูปที่มีเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไปสร้างขึ้นมาเพื่อรับใช้องค์จักรพรรดิในโลกหลังความตายนั่นเองสุสานแห่งนี้นะครับถูกค้นพบหลังจากการสวรรคตของจักรพรรดิฉินสื่อห่วงราว 2,100 ปีที่ชาวนาขุดดินเพื่อสร้างบ่อน้ำในปี 1974 นั่นเองคือถ้าเกิดว่าใครไม่รู้นะว่าหุ่นพวกนี้หรือประวัติที่มาเป็นยังไงเนี่ยผมสรุปให้ฟังง่ายๆแล้วกันคนจีนสมัยก่อนอ่ะเขาจะมีความเชื่อว่าเราตายไปอย่างเงี้ยคือเราจะไปอยู่โดดเดี่ยวไงแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอาแบบคนไปด้วยไปอยู่ด้วยอย่างเงี้ยก็คือเราจะได้ไม่ต้องอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายในโลกหลังความตายแล้วคนจีนเขาเชื่อว่าโลกหลังความตายอ่ะมีอยู่จริงฉะนั้นความเชื่อของกษัตริย์สมัยก่อนอ่ะเขาจึงแบบชอบฝังคนเป็นๆชอบฆ่าคนเป็นๆไปอยู่ด้วยหรือแบบทำอะไรก็แล้วแต่ที่แบบเกี่ยวกับทาสอะไรอย่างนี้แบบเอาคนไปอยู่ด้วยอ่ะซึ่งมีหลายๆทฤษฎีที่บ่งบอกถึงเจ้าหุ่นรูปปั้นนี้มากเลยนะหลายๆคนก็บอกว่าทำไมรูปปั้นนี้ถึงหน้าตาไม่เหมือนกันลองคิดเล่นๆดูนะฮะอันนี้ผมเคยคิดเล่นนะถ้าแบบสถาปนิกแบบเฮ้ยวาดแต่ละคนไม่เหมือนกันเนี่ยโอ้โหมันต้องใช้เวลานานมากแล้วแบบมันต้องแบบโอ้โหสุดๆอะแต่ถ้าเกิดว่าเราลองเปลี่ยนจากการที่มาปั้นเป็นหน้าคนแต่ละคนเปลี่ยนจากตรงนั้นอะมาเป็นว่าเอาหน้าคนอะจุ่มไปในโคลนแล้วก็ปล่อยให้โคลนแห้งกลายเป็นโครงหน้าแล้วหย่อนโคลนเข้าไปอีกรอบหนึ่งแบบเป็นพิมพ์อะผมว่าอันนี้มันน่าจะง่ายกว่าไหมอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะนี่ผมแค่แบบจินตนาการภาพตามดูเฉยๆนะซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าเกิดสมมุติว่าทำแบบนั้นจริงๆก็เหมือนฆ่าคนแล้วก็เอาเขาไปอยู่ด้วยในโลกหลังความตายนั่นแหละและนี่นะครับก็คือ10การค้นพบทางโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกจากทางเว็บ What the fuck in the world นะครับผมยังไงก็ขออนุญาตด้วยละกันนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดท่านที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและเจอกันสัปดาห์หน้าอยากรู้เรื่องอะไรอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรหรือทำอะไรก็แต่มีtop 10 อะไรที่น่าสนใจบ้างลองส่งลิงก์ลองส่งเรื่องมาให้ผมผ่านทางช่องทางได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook IG Messenger ส่วนตัวส่งมาได้เลยนะครับผมและวันนี้นะถ้าเกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือกริยาใดทำให้ใครไม่พอใจผม F Pongpitak ต้องกราบขอพัฒนาไปคุณผู้ชมวันนี้ด้วยและการชอบกันก็เป็นกำลังใจให้คนด้วยนะครับวันนี้ไปละบ๊ายบาย